น้ำมนต์อายุ 35 ปี เป็นสาวชาวเหนือ ผิวพรรณดี หน้าตาสะสวย แต่งงานกับสามีคนภาคกลาง และย้ายมาใช้ชีวิตร่วมกันหลังแต่งงานกันได้ 3 ปี สามีมีธุรกิจส่วนตัว และน้ำมนต์ทำงานเป็นพนักงานบริษัท ชีวิตที่อยู่ร่วมกันของน้ำมนต์กับสามีราบรื่นดี ผ่านไปหลายปีทั้งคู่มีลูกด้วยกัน1 คน กว่าจะรู้ตัวว่าสามีนอกใจก็ผ่านไปหลายเดือน ในวันที่รู้นั้น หัวใจน้ำมนต์แทบแตกสลาย แต่สามีกลับทำตัวไม่รู้ร้อนรู้หนาว น้ำมนต์เองก็ตั้งสติได้รวดเร็ว ไม่ตีโพยตีพาย ไม่ชวนทะเลาะ และคุยกับสามีอย่างคนมีสติมีปัญญา ขอร้องให้สามีเลิกกับผู้หญิงอีกคน คำตอบที่ได้จากสามีคงไม่ต้องเดา เพราะสามีไม่ยอมเลิก เมื่อเป็นเช่นนี้ น้ำมนต์ได้แต่กล้ำกลืน ได้แต่เพียงขอร้องให้สามีเห็นแก่ลูก เพราะลูกกำลังโต อยู่ในวัยที่รับรู้ทุกเรื่องราวที่เป็นไปของพ่อและแม่ เพียงแต่เขายังไม่มาถามตรงๆ น้ำมนต์เองก็ปิดบังลูก ไม่อยากให้ลูกต้องเสียใจกับการกระทำของคนที่เป็นพ่อ คนที่เป็นฮีโร่ของลูก วันเวลาผ่านไปเป็นปีที่แสนจะทรมานของน้ำมนต์ แต่ตัวสามีนั้นกลับมีความสุขกับผู้หญิงอีกคนของเขา จนถึงกับเลี้ยงดูเป็นตัวเป็นตน เช่าบ้านให้อยู่ และสามีเริ่มที่จะไปค้างที่บ้านผู้หญิงคนนั้นบ่อยขึ้น น้ำมนต์ได้แต่ทำใจ คงสถานะครอบครัวไว้ให้นานที่สุด บางครั้งสามีก็ทำตัวดี ไม่ไปค้างที่บ้านผู้หญิงคนนั้นนานหลายอาทิตย์ น้ำมนต์ก็ไม่กล้าถามว่าเกิดอะไรขึ้น ได้แต่พูดจาดีๆ ดูแลสามีอย่างดี หวังว่าสามีคงจะคิดได้ น้ำมนต์ก็พยายามที่สุดแล้วที่จะรักษาครอบครัวที่มีความสุขนี้ไว้ให้ได้ ตอนที่สามีอยู่กับน้ำมนต์และไม่ไปหาผู้หญิงอีกคน เขาคือสามีคือพ่อที่ดีมากๆ และนี่คือสิ่งที่ทำให้น้ำมนต์ต้องเสียใจที่สุด ที่สามีที่ดี พ่อที่ดี เขาเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ เขาคือใครเมื่ออยู่นอกบ้าน น้ำมนต์หัวใจแตกสลาย และทรมานใจทุกครั้งที่นึกถึง แต่แล้วความสุขก็อยู่ไม่นาน สามีกลับไปค้างกับผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมสามีถึงกลับไป มีคำถามมากมาย ครั้งนี้น้ำมนต์แทบจะทนไม่ไหวอีกแล้ว น้ำมนต์ขาดสติ ด่ากราดสามีอย่างรุนแรง อย่างที่น้ำมนต์ไม่เคยทำมาก่อน เจ็บใจและเสียใจที่สุด มีใครจะช่วยน้ำมนต์ได้บ้างไหม สามีไปค้างกับผู้หญิงคนนั้นหนึ่งคืนก็กลับมา ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น น้ำมนต์เกลียดความรู้สึกแบบนี้มาก ไม่อยากมองหน้าสามี ไม่อยากคุย ไม่อยากดูแลเขาอีกแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงรีบไปปฏิบัติพัดวี แต่ตอนนี้หัวใจของน้ำมนต์มันชาไปหมด ทำให้ดีแค่ไหน สามีก็กลับไปหาผู้หญิงคนนั้นอยู่ดี หลายครั้งที่น้ำมนต์อยากจะเลิกรากับสามี แต่ก็นั่นแหละ ข้ออ้างมากมายที่เลิกกับเขาไม่ได้ ไหนจะลูก ไหนจะความรักความผูกพัน ทุกวันนี้ได้แต่พยายามสวดมนต์แผ่เมตตา เพราะทุกวันนี้ยังหวังว่าเขาจะกลับมาเป็นสามีเป็นพ่อที่ดีคนเดิม เมื่อย้อนกลับไปในช่วงแรกที่สามีไปกับผู้หญิงอีกคน น้ำมนต์เหมือนคนบ้า ร้องไห้ทุกวันทุกคืน เสาะหาทุกวิธีที่จะทำให้สามีเลิกกับผู้หญิงคนนั้น แต่ท้ายที่สุดเขาก็ยังกลับไปหากันเหมือนเดิม น้ำมนต์อยากจะรู้จริงๆว่าผู้หญิงคนนั้นเธอคิดอย่างไร เธอรู้แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเขามีลูกมีเมียอยู่แล้ว ทำไมเธอถึงกล้าที่จะมายุ่งกับผู้ชายที่มีครอบครัวอยู่แล้ว และพ่อแม่ของเธอล่ะ จะรู้บ้างไหมว่าลูกสาวไปเป็นเมียน้อย ช่วงนี้สามีไปค้างที่ผู้หญิงคนนั้นบ่อยขึ้น น้ำมนต์เองก็ได้แต่ทำใจมากขึ้น คิดว่าคงไม่มีอะไรเอาชนะใจสามีได้อีกแล้ว เพราะที่ผ่านมาก็พิสูจน์ได้แล้วว่าความดีความรักที่น้ำมนต์มีให้สามีนั้น ไม่ช่วยให้สามีกลับมาได้เลย ทุกวันนี้น้ำมนต์จะอยู่เพื่อลูก ส่วนสามีคงจะปล่อยเขาไป ถึงไม่เลิกก็เหมือนเลิก แทนที่สามีจะเกรงใจน้ำมนต์กลับย่ำยีหัวใจน้ำมนต์มากกว่าเดิม เมื่อไม่นานมานี้สามีได้พาผู้หญิงคนนั้นไปที่บ้านพ่อแม่ของสามี นี่เขาคงไม่แคร์น้ำมนต์แล้วจริงๆ ไม่รักลูกรักเมียแล้วอย่างนั้นหรือ น้ำมนต์สงสารลูกมาก เขารู้เรื่องพ่อของเขาแล้ว เขาเห็นหน้าผู้หญิงอีกคนของพ่อเขาแล้ว ลูกที่เคยเคร่งขรึมและเข้มแข็ง วันนี้เขาร้องไห้ออกมา น้ำมนต์แทบทนไม่ไหวเมื่อเห็นน้ำตาของลูก และพ่อของเขาล่ะ จะรู้สึกบ้างไหมนะ ถ้าคิดให้ดี คงเป็นน้ำมนต์เองนั่นแหละ ที่ทำร้ายจิตใจลูก เอาลูกมาเป็นข้ออ้างที่ไม่ยอมเลิกกับสามี น้ำมนต์ก็ได้แต่ปลอบใจลูก สอนให้ลูกเข้มแข็ง และตัวน้ำมนต์เองก็จะปล่อยวางมากขึ้น ไม่สนใจว่าสามีจะไปไหน จะทำอะไรกับใคร อยู่กันไปแบบไม่ผูกพัน คงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสินะ ถ้ามองย้อนกลับไปแบบมีสติ น้ำมนต์คงจะคิดได้ว่าถ้าสามีรักน้ำมนต์และลูกจริง คงไม่ทำกับครอบครัวแบบนี้ แต่นี่สามีเป็นคนเห็นแก่ตัว ทำร้ายจิตใจน้ำมนต์กับลูกได้ถึงขนาดนี้ แล้วยังไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำ ทุกวันนี้ก็แยกห้องกันนอน ไม่คุยด้วยถ้าไม่จำเป็น น้ำมนต์แทบจะไม่มองหน้าสามี ข้าวปลาอาหารก็ให้เขาหากินเอง จนบางครั้งสามีเองก็หงุดหงิดกับสิ่งที่น้ำมนต์ทำ แต่ก็ยังไม่สาสมกับสิ่งที่สามีทำกับน้ำมนต์เลยสักนิด หากใครกำลังประสบปัญหาแบบน้ำมนต์ ขอให้มีสติ แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างคนฉลาด อย่าให้เหมือนน้ำมนต์ที่คิดเข้าข้างตัวเองว่าสักวันสามีจะกลับมา คนเราเมื่อนิสัยเดิมเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเขาได้